สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นาคาพยากรณ์ งวดวันที่1 สิงหาคม ให้เลขเด่น 2 3 4 9 1 0 เลขชุด3ตัว 4 2 9 ชุดวิน2ตัว 2 9 2 4 2 1 9 4 9 1 4 1 ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม เลขเด่น 2 5 เข้า2ตัวบน ชุดวิน2ตัว 2 5 เข้า2ตัวบน นำเลขเด่นนาคาพยากรณ์งวดวันที่ 1 สิงหาคมมาจัดเป็นชุด2ตัว 1 2 1 3 1 4 1 9 1 0 2 3 2 4 2 9 2 0 3 4 3 9 3 0 4 9 4 0 9 0 นำมาเทียบชนกับลาภผลพูนทวี มี ตัวเลขชนกับชุด2ตัว 20 23 เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุด2ตัว 02 03 04 09 เทียบชนกับเลข8ทิศ ชนกับชุด2ตัว 31 32 34 39 30 เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดีชนกับชุด3ตัว 493 ชุด2ตัว 1331 9319 เทียบชนกับแม่ธรรมเนียนชนกับชุด2ตัว 24 12 10 เทียบชนกับโอเคลอตเตอรี่ ชนกับชุด2ตัว 14 12 32 10 เทียบชนกับแม่จำเนียนชนกับชุด2ตัว 49 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง be nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ